ดึงกระตุกเนี่ยยายก็ตกน้ำยายดึงกระตุกเนี่ยตกน้ำ
ฮะ โอ้ ได้เต็มแล้ว
บ่ไม่ได้ปลา
อ๋อ
เออ ปลาตัวใหญ่เลยนะ
ครับ
มันไม่ได้ปลา มัน
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
มันเข้าเจ้
ยังบ่ค่ำเลย
มันหากระตอดว่าขนุนเปิดตัวเขาก็ตอด
ครับ ปลามันยังบ่เข้าทีเดียว
แบบนี้ ยายดึงดูได้ ตอดได้แค่นี้ ยายได้หลายครั้งเนี่ย
ก็
เออ
คือกันน่ะ
เออ ที่ป่ามันถึงไม่เรียกกับเพื่อน ลงดูเลย
โอ้ฝนมาฮอดเลยนะ บึกสงเหรอ
วันตัวเป็นห้า
มื้อนี้พายุเข้าดิ
วันจะตกไป
ฮะ
ของอย่างจำ
ตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว
นี่ก็
ตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว
ผีบ่เออ
ครับแล้วก็อีกช่องหนึ่ง ตั้มพาเลาะไปเรื่อย เฮ็ดลงสองช่อง
พากินพาเที่ยว
ครับตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว อืม พิมพ์เข้าไปเลยตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว ผมจะเฮ็ดเป็น playlist ไว้ดอก คลิปอะ โอ้ บ่ฮ้อนติ
ล้มเลย
ล้มบ่กิน
อืม
มันล้มมันล้ม ตอนนี้ดีๆมันก็เศร้าแล้วดี
<laughs> โอ้คือสิฮอตอยู่ฝนน่ะ
มันนี่ดิ โอ้เมื่อวานนี่จ้ะ
วันนี้กูเห็นชอบเหรอ
มื้อนี้พายุ พายุเข้ามามื้อนี้ แต่บ่แน่ดอกล่ะลมๆแบบเนี้ย
อืม
<laughs> อาจสิบ่ฮอดบ้านเรา มันตกไกลเหรอ
นั่นแหละตกนะเศร้า
นี่ครับ
ตัดบ่อยไปที่
ถูกทุกมือนะวันนี้ของมัน
น้ำสักนะทีเนี้ย สิท่วมอยู่เหรอ
น้ำ นี่รอบที่สี่ที่สัก
ต้องมา ทางพูนทางตัดก่อยของน้ำสักจังที่มา
สี่แยกศรีสะอาดนี่บ่ต่ำกว่าห้าครั้งล่ะแต่ละปีอะ
โอ้ปลาโจกตัวบอกไงใส่กระติกพวกเข้า ทำได้ใส่กระติก มา ขึ้นมาถึงหอดถึงแล้วก็ได้วะ
โดดนี่ โดดนี่ดิ
ปลาเค็มนั่นเดี๋ยวนี้
โอ้
กินแล้วปูดออกจากปากนี่ก็ได้
เสียดายเนาะ
โอ้โห
ตามมันเที่ยวจัง <laughs> โดดนำได้ก็โดดนำแล้ววะ
หลุดแล้ว
<laughs>
ใส่
สำคัญโดดนำบ่ได้นะ เอ้าจักเทียเด้อ นี่เป็นเทคนิคเลยพวกเนี้ยเป็นใบสุรสเนี่ย
เริ่ม ลองคน
บ่เก็บบักหอยไปกินได้ยาย
โอ้ย
เอา
เดี๋ยวก็รีบ
ว้าบักใหญ่กว่าบักหอยจุ๊บน่ะ
อืม
ตัวบักใหญ่ อืม <chuckles>
ที่ไหน
อืม แค่นั้นละ ดึงถึงแล้ว จูด เบิดเลย
เราก็ลงดีเลยมันแหงบัง
อืม
มันเป็นยันอยู่
มาฮอดเด้อมาฮอดเด้อ มันฮอดเด้อ
โอ้ยเมื่อคืนนี้ก็เงี้ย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 
อืม
พื้นบ่เปียกนั่นน่ะ
หยุดนั่ง
อ้าว
นั่นแหละ
จักโตเด้อนะ
ว่าไม่ได้เบิดละ
อืม เบิดจ้อย
มันยังไม่เตะ มันกินเยอะเกิน
โยนใส่ซอยติดให้มัน เรื่องความติดมา
โอ้ ยายคือลงทุนให้ล่ะ
โอ้ จะปล่อยมันขึ้นหลังจะเข้า มันไปได้เบิด
ดีนะ
ติดเดี๋ยวก็ติด มันคือจมจมจมลงไปอย่างนั้นนะ
อืมดี มีกลัวมันนั้นแต่มันจะกระดิ่งดึงไปลูก กระดิ่ง
กำลังเล่นอยู่
หลับ
อืดเบิด
มันยังไม่ติดเลยหมุนลงติ้วติ้วติ้วยังไม่ติดเลยเนี่ย
ครับ เอ๊ะมันสิกินทั้งหลังคมเบ็ดดิ ดูดดูดหลังคมเบ็ดอะ
รูด
อืดลงไปจากเทียได้นะ
ว่ะ
เบิด
อือ
กินแล้วมันสลัดดิ
นี่น้องจ๋า หาไปลูก
เอาเบิ่งดิมันเป็นปลายัง
ว่ะโอ้ยังติดเลย
มันก็ตัวใหญ่กว่านะเนาะดึงลงไปนะ
มันดิ ตึกอยู่ล่าง
ย่านแต่มันตอดดวงเบ็ดนะ บ่บ่ตอดทางคมอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เรามาดูด้วยกัน
อืมอันนี้
อืม
มันตัดติดจัง
อืม มันจะถึงไหม
เบิดจ่อย
โอ้มันเป็นอย่างไรเว้ย บอกไปติดเป็ดยา
ยายติดยัง
ไม่
อืม มันก็ติดใช่ไหม
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็
ไม่ติดจนได้นะ เบิ่งดิมันเป็นปลาอย่าง มันปลาหรือมันหยัง
นั่นถูกจ้างอยู่เนาะ
ไปละไปละ
อืม
ปลากระดีดิ
เขาก็เห็นนั้นถูก
อืม
ครับ
เออ
เลย กินได้ยังไงไม่เบิด
ปานเอาเงี้ยไปอ้อยซื่อๆเนาะ บ่ติดเป็ดอ่ะ เบิดอ่ะ เอ๊ะปลาอย่างฮะ
ไม่รู้เขา ถึงจะมาแบบที่ปาก
เออ <laughs> กินอาหารจนได้เอาเอาลุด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 
สวยมั้ง
ปลาสร้อย
ได้
เอ๊ะกินกินเราเรื่องอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> โดนซะนี่
ไปยังก็เนี่ย
แต่ว่าอีตอดดีกว่าตัวเดียวกันป่ะ ไม่ตัวเดียวกันน่ะเนาะ
แม่นดอก
เออบ่มีนะคนละตัว
สนามมันดู
มันเบิดอ่ะอันนี้ มันกินแต่อันนี้ก่อนเนาะคันเดียวเนี่ย กินเบิดกินเบิดอยู่นะ ฮักบ่ติด มันมันไปติดคันนั้นน่ะ บ่ เอ๊ะมันเป็นปลาอย่างนั้นปลาสร้อยเนี่ยเนาะ แต่มันกินสลัดได้เออจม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  ติดติดติดจนรู้ทางปลาแล้วมั้ง อันเนี้ยบ่เปิดละทีนั่นน่ะ
เดี๋ยวยายนี่ก็จะติดเลย
ยายยายเพิ่น รอส่งไป
บอกทำไม
ไปยังมากอะ
ไปเบิ่งนาจ้ะไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งเข้าบ่ได้ไปมาเห็นกับญาติตั้งแต่
มาคนกลางคนน่าจะเชื่อเวลา
ตั้งแต่วานไว้บ่ได้ไปเห็นนากับญาติ
เออ
ยายไปแต่เช้าเจอมาช่วย
เออ สวยด้วย
เป็น เป็นมาให้เป็นเป็นร้อยมันไม่ไปเป็นตัว
โอ้ยมันจะทีได้ทีบ่ได้อย่างนั้นนะ
ต้องทำเฝ้าบ้านที่เอ็ดเบ็ดนะ
บอกจากบ้านอีกเสียที
บอ
คุณบ่เคยไปหา อยู่บ้าน
โอ้คนหามักหาอยู่บ่ได้แท้
มันแค่ผู้มันเนาะ
โอ้อยู่บ้านบ่ได้แล้วไปอยู่หั่นน่ะ
โอ้มา
อย่างนาผมน่ะโอ้ มาจากงานนี้อยู่บ่ได้ละ
ตั้งแต่ติด
ออกทงออกนาหาบ่อนยกยอบ่อนบ่อนหาปลาเพิ่นน่ะ โอ้
นี่เอาเพชรไปไล่หรือไปขายเนี่ย
โอ้ก็ไปกินนะ
นี่ ล้วนปลา
ติดกระติก
มาละมาละมาละ ยายมาละ
ว่าขายรถ
แสดงว่ามาอยู่กันเป็นฝูงเนี่ย
นะเอาลงไปไม่ต่อแล้วมั้ง
มี
ว่า
มี
งูขบวยคำเบี้ยยายไปขายทุกมื้อ
มีแต่ปลาสร้อยมาเนี่ย
ไหน
ว่า
ไม่เนี่ย
โทษคำตานะ
เอาจริง
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยายต่างได้หลายตัว
โอ้เป็นบ่เต็มอันถังแล้วทีนะ
เบิร์
<laughs>
คันมันบุรุษอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนั่นคือที่คัก
มันต้อง
โอ้
ใหญ่เนาะ
มีอีกมีอีก
ยมันเรียกติดยาย
เพราะว่าปลาพวกนี้มันอยู่กันเป็นฝูง
ห้องจ้าไปต่อ
ลองไปติดทาง
ถ้าติดขึ้นมาแล้วมันบ่หลุดไปอ่ะ
ทาง
มันก็อยู่อย่างสั้นอ่ะ
คุณลุง เนี่ยก็
กันถ้ามันหลุดไปปุ๊บ
เนี่ยก็ให้ป้าเปิ้ลเปิ้ล
มีเบิด
บ่
ปลาพวกเนี้ย
ไปตัดคนสวรรค์มาคักดิ
โอ้ยคักเข้าไปก็
ไปติดกิโลไปย้าย
ผู้ใดที่ลงทุนไป
โอ้ สิไปส่ง
โอ้โห
โอ้ไปพิษโลกไปทางภาคอีสานบ่ดีกว่าติ
โอ้อันนี้หลังพันเลยผมไปหาลูกไปเลยไหลไปพันอย่างเดียว
ตาไหล
ทางภาคอีสานนี่โอ้ยหว่านแหแต่ละเที่ยเนี่ย
ตาไหล
โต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 
อีสานมันป่าได้แล้วเนาะ
หว่านแหเอาขึ้นบ่ไหวน่ะ
เออเขาเขาลง
บริษัทนะ
โอ้โห
เหนียวขึ้น
มันปั่นนครสวรรค์กับที่โลกพิศนาว่าล่ะอย่างเงี้ย
มันยิ่งกว่านี่อัน
ยายเจ้าก็ว่าเอาหันออกเด้นะ
ทางพุ่นน่ะ
อยู่ไหมนะ
ไปท้อง
โมเมนต์เรามันเป็นหอยสักคือนะน้อยเนาะ
โอ้ตายอยู่
อืม
เอ๊ยยายนี่ม่านกล้องแท้ <laughs> ท้ายเราเท่าไหร่ก็ทึกทุกเที่ยไหม
ไปไหนก็ได้
ไปได้ก็ได้ไปท้ายคนอื่นบ่ใส่ติดกว่า แท้เนี่ย
ไปแล้วครับยาย
<laughs> ต้องนิ่งๆ
โอเคคนคนนะ
ต้อง
คนคน
ต้องเพียรเอา บ่เพียรบ่ได้ละติกเบ็ดอ่ะ
ไปกับมือดูปัญหา ตามที่ป่า
บ้านไหนก็
นะ
อยู่บ้านนาที่
เดี๋ยวเฮ้ยถึงก็ปัญหาเลยเขาเขาถามชื่อบ่ได้บ่ได้ละ ไม่บอกเลยผมบ่ได้จะโชว์ซะ ลูกเด็กมาอีกนี่มาเลยอันไหนได้ตั้งแล้ว
ลงไปใต้สิมีบ่
ยักเดี๋ยวมันดุแล้วทางใต้
น้ำดุกกันเนาะมาทางนั้นน่ะ
แล้วไปพ่อกับเที่ยวบ่ล่ะ
เพราะมื้อนั้นไปกับเพราะ
มาหลายอยู่บ่ละ เขามาทางก็บ่
เพิ่น
บ่บ่เสีย
เขาเข้ามา
เพิ่นบอกหน้าน้ำให้ไปหยังไปเบิ่งเขายกยอ เขาได้ดีกันจังบ่ก็
ทางไหน
เอ๊ะทาง
ต้องคุยกันตุ้ม
ฝากคุณขอนแก่น
ภาคเหนือขอนแก่นหรือทางใดอัน
ย้อนในหลาย
เอ๊ะเพิ่นว่าทางใดมั้งเนี่ยไปทางปากดุกนี่เหรอ
ไปทางบ้าน วังกะทะ
แม่นติ มันบ่ถึงพุ่นนะเพิ่นว่า
เขาเอามาอะไร
เพิ่นว่าเขาได้ปลากันหลายกันจังบ่ หน้าน้ำลากอ่ะ เราต้องไปทำไม้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บซูมอย่างนั้น โอเคครับ ขอบคุณครับ
มาจังเนาะนี่ก็มากล้อง ป่า
มาคล่อง
แม่เงียบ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 ติดตะเกียงตัว
คือบอกผมผมมาแล้วม่านบ่
ไปบ่ครับ
<laughs> เกี่ยวกันหมด ได้ ต้องที่ทางที่ได้แล้ว
มาที่ไหนนี่บางนี้มัดกล้อง เอออันนี้มันคือมัดกล้อง
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณครับ